สวัสดีครับ
ท่านที่เดินทางกำลังมาถึงนะครับก็เรียนเชิญบน
ผมนายสนั่นสายกระวงนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านดงอินตา
ที่โต๊ะอาหารที่ทางด้านเจ้าภาพ
หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับ
แม่บ้านบ้านดงอินตาได้จัดเตรียมไว้นะครับ
วันนี้ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับก็
ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่นำของที่ระลึกนะครับ
ตามที่ได้ประสบผลสำเร็จนะครับในเรื่องการรับรางวัลนะครับหมู่บ้าน
ที่จะมอบให้กับ พระหลวงสนั่นสายเครือวงศ์นะครับก็ขอความกรุณานะครับ
รับรางวัลผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมหรือว่าแหนบทองคำนะครับวันนี้รู้สึกดีใจนะครับ
ลงทะเบียนนะครับที่โต๊ะนักศึกษานะครับ
มีโอกาสพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ข้างนิทรรศการนะครับเพื่อที่เขาจะได้รับมอบรางวัลบนเวทีนะครับหรือว่าของที่ระลึกบนเวทีนะครับเพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านและก็
ส่วนราชการนะครับมาให้กำลังใจนะครับมาอวยพรนะครับ เนื่องจากประสบผลสำเร็จนะครับ สำหรับที่ผมได้ปลงบ้านดีเด่นนะครับ
ผู้หลวงสนั่นสายเครือวงศ์นะครับเนาะ
หมู่บ้าน
ก็คงจะใช้เวลาอย่างสักครู่หนึ่งนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมนี่นะครับ
ตอนนี้แขก
ก็สืบเนื่องมาจากนะครับผมดำเนินการนะครับ
ผู้มีเกียรติหลายๆท่านก็เดินทางมาถึงนะครับโดยเฉพาะท่านนายอำเภอแม่ใจนะครับ
เป็นชุมชนปลอดขยะนะครับระดับประเทศ
ตอนนี้ก็
ซึ่งได้รับถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
พักผ่อนแล้วก็รับประทานอาหารอยู่นะครับเนาะ
พร้อมกันนั้นนะครับก็ยังเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
สำหรับ การจัดงานในวันนี้นะครับก็เพื่อเป็นการแสดงความยินดีนะครับและกราบขอบคุณทุกแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ
ได้รับ โล่พระราชทาน ของสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
ในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมนะครับประจำปี 2558 นะครับ
หลังจากนั้นนะครับผมก็มีการปฏิบัติหนึ่งจาก
ซึ่ง
มีส่วนร่วมของคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ
การที่จะได้ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมนะครับอย่างที่ผมได้นำเรียนเบื้องต้นนะครับก็ต้องมี
อยากให้ คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับมีผลงานการปฏิบัติงานดีเด่นนะครับหรือกมดีนะครับ
การส่วนร่วมทุกภาคส่วนนะครับบ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านเราบ้านดงอินตานะครับผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้านนะครับองค์กรส่วนราชการต่างๆบ่ว่าจะเป็นในพื้นที่
ปี 56 นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ยังได้หมู่บ้านครับ อาสาพัฒนาประชาธิปไตยดีเด่นประจำปี 57 นะครับ สืบมาก็คือเนื่องจากรัฐบาลคสชนะครับมีโครงการในเรื่องของ
วัดโรงเรียนนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับ
หมู่บ้าน แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนะครับก็อยากให้หมู่บ้านนะครับได้รับรางวัล
ตลอดถึงท้องถิ่นก็คือเทศบาล รวมถึง ทางด้านนะ
ระดับดีเด่นนะครับของจังหวัดพะเยานะครับ
ของอำเภอแม่ใจนะครับที่
ก่อนนี้ต้องขอกราบขอบคุณครับ
มีการทำงานร่วมกันนะครับซึ่ง
พี่น้องชาวบ้านนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับ
ผู้หลวงสนั่นสายเครือวงศ์นะครับและคณะกรรมการหมู่บ้านตลอดจนถึงผู้ช่วยนะครับก็ได้ปฏิบัติงานนะครับ
โดยเฉพาะนะครับ ท่านนายอำเภอแม่ใจหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านนายกเทศบาลตำบลบ้านเหล่านะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับที่ให้ผม
จนเป็นที่ประจักษ์นะครับแก่บุคคลภายนอกนะครับ
ผลักดันให้ผมนะครับ
ซึ่งก็เป็นที่ศึกษาดูงานนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมผลักดันในการทำงานนะครับ
ของหลายหน่วยงานนะครับ
จนสามารถนะครับ
ในเรื่องการรณรงค์ในการของชุมชนหมู่บ้านปลอดขยะนะครับ
บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องชาวบ้านประสบผลสำเร็จ ในปีนี้นะครับขอบคุณครับ
แล้วก็หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ